คันนี้ลุยทุกทาง นั่งก็เท่ ขนก็ทัน
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
คันแรกครับ กระบะ Mazda BT50 เป็น High Racer ปี 2006 ครับ ยกสูงแท้โรงงาน 4 ประตู 4 Wheel Drive ครับ คันนี้ เครื่อง 3,000 cc Common Rail Turbo เกียร์ธรรมดา 5 สปีด เกียร์ 4 ใช้งานได้ปกติ สีสันประมาณ 8-90% ริ้วรอยตามการใช้งาน ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นเจี๊ยบ กระจกไฟฟ้ามองข้างปรับไฟฟ้าได้ พับไฟฟ้าได้ ล้อแม็กเวลขอบ 18 จัดทรงหล่อๆ ขับทางไกลได้ปกติ เอกสารชุดโอนครบภาษีปี 68 ยังไม่ขาด อันดับแรกครับ แนะนำเลยครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันครับ ขอให้ได้นะครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนไว้รอดูคันใหม่ คันนี้เป็น 4 wheel drive เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ 99,000 บาท ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคามัน ต่ำขนาดนี้กันหรือเปล่านะครับ ที่เป็น 4 wheel drive ลองตรวจสอบกันให้ดีครับ ผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลนะครับ ถ้าขอได้แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้อยู่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ อย่าลืมครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ กระบะ Toyota Vigo รถปี 2005 ครับ คันนี้เป็นตัว G ไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องดีเซล 3.0 เทอร์โบ เครื่องเกียร์ดี ภายในสวย แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติ รถพร้อมใช้ รถบ้านแท้วิ่งไปได้สบายประหยัดน้ำมัน น่าจะพูดถึงวิ่งไกลได้นะครับ ล้อแม็กช่วงล่างดี เลี้ยวไม่ดัง สวยสีสวย กระจกไฟฟ้ากระจกปรับข้างไฟฟ้า พวงมาลัย power ภายในไม่มีแตกหักเบาะกำมะหยี่ รถพร้อมใช้ทรงสวย ภาษีปี 67 เล่มเอกสารชุดโอนพร้อม ราคาเจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้คือ 93,000 บาท ก็ไปต่อรองราคากันที่หน้ารถครับ อันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นนะครับ เพื่อได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ดูในเล่มครับ ตรวจสอบครบถ้วนแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดสมุทรสาครครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ กระบะ Nissan Navara 2.5 SE รถปี 2007 ครับ เป็นเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดง เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา ภายในไม่โทรม ทำความสะอาดได้ ก็ไปดูตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ สีภายนอกสีเดิมโรงงานต้องเก็บเป็นบางชิ้นขายตามสภาพ เรื่องสีนี้ก็ต้องย้ำกันอีกทีหนึ่งครับว่าไปดูตัวจริงเท่านั้นถึงจะตอบโจทย์ได้นะครับ เครื่องเกียร์ปกติช่วงล่างแน่นหน้าหลังเดิมๆไม่เคยมีชน รถสภาพพร้อมใช้งานสนใจสอบถามได้ครับ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เปิดไว้ 79,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ แล้วจากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้น ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูกระบะ Mazda Fighter Cab 4 กันครับ รถปี 2006 ก็ 4 ประตูนะครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้สภาพสีเครื่อง 8-90% รถสวย เกียร์ธรรมดา น้ำมันดีเซล สภาพนี้หายาก ภายในดูสะอาด พวงมาลัย power กระจกมือหมุนนะครับ เชิญมาดูตัวจริงได้ ภาษีปี 68 เล่มเอกสารชุดโอนครบ ต่อรองราคาคุยกันได้ ก็ไปต่อรองราคากันดูครับที่หน้ารถนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ที่ 62,000 บาทครับ รถอยู่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับคันนี้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูกระบะ Isuzu All New D-Max ครับ รถปี 2012 นะครับ คันนี้ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เว้าคัสซี ประตูคู่หน้าคาร์บอน เอกสารชุดโอนครบ ภาษีปี 69 อันดับแรกคือเรามาคุยเรื่องเว้าคัสซีกันก่อนนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่เว้าคัสซีกันนะครับ ยกเว้นเขาจะไปทำโหลดเตี้ยเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างครับ ทีนี้ว่าวิธีการโหลดเตี้ยมันมีเยอะแยะวิธีอยู่ครับ ซึ่งวิธีนี้จริงๆถ้าเป็นส่วนตัวของผมผมไม่แนะนำให้ทำครับเพราะว่าตามมาตรฐานทางวิศวกรรมแล้วการเว้าคัสซีมันจะทำให้ระดับความปลอดภัยของรถคันนั้นนะมันจะต่ำลงนะครับแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่วัตถุประสงค์ของใครของมันทีนี้ว่าประเด็นมันมีอยู่ว่าการเว้าคัสซีท่านจะต้องไปแจ้งจดลงในเล่มนะครับ ที่เขาถ่ายมา 2-3 หน้านี่คือมันมองเห็นไม่ชัดเจนแล้วที่ผมอ่านดูคร่าวๆมันเหมือนจะไม่มีการแจ้งจดตรงนี้นะครับท่านไหนที่สนใจคันนี้ก็ไปตรวจสอบไปเช็คกันให้ละเอียดให้รอบคอบกันอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ 139,000 บาทก็ไปดูรถไปต่อรองกันที่หน้ารถครับอันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นนะครับจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง รายละเอียดต่างๆที่อยู่ในเล่มดูให้ครบทุกหน้าดูให้ละเอียดสอบถามให้ดีครับจากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับคันนี้อยู่สายไหมกรุงเทพมหานครนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับอย่าลืมครับโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นกันนะครับ คลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Nissan Navara 2.5 กันดูครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ 11-13 กิโลลิตร นอกเมือง 14-16 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมก็คือ 12-14 กิโลลิตรนะครับ คันนี้ก็จะเป็น เกียร์ธรรมดานะครับ ท่านไหนสนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็เอาข้อมูลไปไว้พิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆ ที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ